กินที่กระจายไปทั้งวันนะนะลดน้ำหนักไม่ค่อยได้
อื ม
งานของเรามันจะใช้น้ำตาลนะ ทีนี้ตัวเรามันมีไขมัน ไขมันมันไม่ได้ถูกถูกใช้เข้าใจไหม เพราะฉะนั้นการที่จะเอาไขมันออกมาใช้เนี่ย มันต้องมีการอดให้น้ำตาลเนี่ยมันหายไปเยอะๆ
เห็นตา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอดเป็นช่วงๆ เช่นทำ intermittent fasting อ่ะแปลว่าหยุดกินเป็นช่วงๆ เช่นเรามีเวลากินตอน สิบโมงเช้าสมมตินะที่มื้อเช้า สิบโมงเงี้ย พี่กินไปถึงหกโมงเย็น พอกินไปถึงหกโมงเย็นปั๊บเนี่ย ช่วงหกโมงเย็นถึงสิบโมงเช้าของอีกวันหนึ่งเนี่ย มันห่างกัน ไอ้สิบหกชั่วโมงเนี่ยร่างกายเราจะใช้น้ำตาลอยู่ที่พี่กินไปค้างๆเก็บๆไว้เนี่ย สักประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง น้ำตาลเนี่ยมันจะหมดเริ่มหมดละ พอน้ำตาลหมดเนี่ย พลังงานชุดต่อไปที่ร่างกายจะเอามาใช้คือไขมัน เพราะฉะนั้นไอ้พวกไขมันที่อยู่ตามพุงเรา
ไม่โดนดึง
มันจะโดนดึงออกละ เพราะว่าอีกสี่ชั่วโมงมันยังไม่มี เรายังไม่ได้กินนี่ ถูกป่ะล่ะ ไขมันที่มันพอกตับ มันก็โดนดึงออกมา